ณ เมืองแห่งหนึ่งในรัฐสวีเดน โอเค สถาบันพาราเซตามอลที่ได้สร้างมาเมื่อวันที่ 38 มกราคม ปี ค.ศ. 11111 ตอนนี้นั้นพวกเราได้สร้างสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆเลย ซึ่งผลงานของเรานั้นล่าสุดก็คือหุ่นยนต์ที่เป็นหุ่นยนต์ปูอวกาศที่แข็งแกร่งที่สุดของเราแล้ว แต่โปรเจกต์ต่อไปนั้น เรานั้นจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าหุ่นยนต์ไดโนเสาร์ <laughs> เอาละ แผนการอย่างแรกเราต้องไปนำตัวไดโนเสาร์ออกมา ว1เลือกว2ตอนตรงนี้เราก็ต้องการตัวไดโนเสาร์เนาะ เอาแค่ซี่โครงก็ได้ รับทราบ นี่เพื่อน ซ่อมรถเสร็จหรือยัง อ๋อ เสร็จแล้ว โอเค เยี่ยม เดี๋ยวฉันจะไปเอาโครงกระดูกไดโนเสาร์มา แป๊บแป๊บแป๊บ ปูม ท่านครับ คือตอนนี้พวกเรานั้น ตอนนี้ผมนั้นได้นำตัวไดโนเสาร์มาแล้วนะครับ โอเค โอเค ได้ครับ ไดโนเสาร์กำลังส่งไปแล้วนะครับ โอเค เริ่มการทดลองได้เลยครับ บาย ในที่สุดไดโนเสาร์ก็ถูกส่งมาละ นี่พวก ฝากดูระบบความปลอดภัยด้วยนะ แล้วก็นายอย่าลืม การวิจัยแบบขั้นสุดยอดเลยนะ โอเค ส่วนนายก็อย่าให้ใครมารู้ว่ามันมีการทดลองนี้อยู่ โอเคนะ ครับท่าน เอาละ เริ่มการทดลองได้ จากการทดลองต่อมา การทดลองได้เสร็จสิ้นแล้ว แต่ตอนนี้ตัดภาพไปยังหมู่บ้านในเมืองสวีเดน นี่พวก นายคิดว่าเขาจะมาลักพาตัวเราอีกไหม น่าจะไม่ละมั้ง หลังจากที่ลักพาตัวไปทำนกฮูกตอนนั้นน่ะนะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เขาน่าจะไม่ลักพาตัวเราไปอีกแล้วใช่ไหม ใช่ไหม เสร็จโจรเสร็จโจร บุย ท่านครับตอนนี้พวกเรานั้นได้คนในเมืองมาอีกคนนึงแล้วครับ โอเค ในที่สุดก็ได้คนในเมืองเพิ่มมาอีกหนึ่งคนแล้ว น่าจะไม่น่าจะลักพาตัวมาอีกคนหนึ่งละมั้ง ละมั้ง ขอฟรี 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 ข้างล่างก็กลไม่หยุดเลย สร้างอาวุธนี่ก็แทบจะไม่ไหวละ โอเคปี๊บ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 โอเคแขนก็เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ที่เหลือก็แค่ต้องเอาไม้จิ้มฟันมาจิ้มช็อตกระแสไฟฟ้าเชื่อมต่อเหล็ก โอเคประมาณนี้ ตอนนี้แขนก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้น ขอพี่แต่ลืมไปเลยว่าร้านค้าเรายังขายไม่ออก ไปดีกว่า หลายสัปดาห์ต่อมา เอาละทุกคน ตอนนี้นั้นพวกเรานั้นได้สร้างหุ่นยนต์ไดโนเสาร์ขึ้นมาแล้ว และเรานั้นจะโจมตีมัน เข้าไปในหมู่บ้าน โอเคโอ้เราแบบชั่วร้ายมากเกินไป นั่นมันกำลังทำอะไรอยู่วะนั่นน่ะ แต่จะว่าไปเห็นมันมีรูอยู่บน นั้นอยู่นี่นะ ท่านครับ มีอะไรละ ตอนนี้พวกเรานั้นได้ค้นพบ รังสี ตอนนี้นั้นพวกเราเจอสปายอยู่หนึ่งคนกำลังมาสอดในพวกเราอยู่ครับ อะไรนะ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด สปายมาสอดแนมครับ โอเคงั้นส่งหน่วยนักรบไป3คนเลย โอเคพวกนาย ไปได้แล้ว รับทราบครับ โอเค ทีนี้มันน่าจะกลับมาไม่ได้อีกละ พวกนาย เดี๋ยวก่อนนะพวกนั่นมันอะไรวะนั่น ฮะ ปุ่มใหม่นะมันมาอีกแล้ว ปุ่ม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 ช่วยด้วย โอเคฉันคิดว่าฉันจะไปดีกว่า เพื่อนช่วยด้วย รีบ dropkick อีก เอาละนายไปทางนู้น ส่วนนาย ไปทางนั้น ส่วนฉันก็จะไปทางตรงนี้เอง เอ๊ะพวกช่วยด้วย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  โอเคจับได้หนึ่ง แล้วอีกคนนึงหายไปไหนเนี่ย ฉันไม่รู้แต่ที่รู้ๆมันน่าจะเอ๊ะเดี๋ยว นั่นหมายอะไรวะนะ ไปเลยไปเลย โอ้ไม่นะอย่างนี้ก็ต้องกระโดดมาแบบมาริโอโอ้ไม่นะ เฮ้ตอนนี้นายไม่มีทางหนีแล้วจะมากับพวกเรา หรือจะตายแบบช้าๆ โอ้ไม่นะ มีสองทางเลือก dropkick กับไปกับเขา dropkick หรือผม เฮ้ยเดี๋ยว อี ตรงยิงปืน Holy shit dropkick โอ้ไม่วอหนึ่งเรียกวอสองตอนนี้เราถูกโจมตีแล้วปุ่ม เฮ้ๆตอนนี้พวกมันน่าจะไม่รู้แล้วมั้ง ไปดีกว่า ท่านครับ มีอะไรนะตอนนี้พวกมัน ถูกจัดการแล้วใช่ไหม ไม่ครับตอนนี้ คนของเราตายหมด สลบไปหมดแล้วครับ ตายนะแล้วทำไมไม่มีสัญญาณตอบกลับมาเลยล่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ ที่ดูมาน่าจะ ดูเหมือนคนรักษาประตูของเราถูกกำจัดไปนะครับ โอ้ my god เดี๋ยวนะ นี่อย่าบอกนะว่าไอเสียง ดังๆอันนั้นอย่าบอกนะว่ามันเป็นเสียงโทรศัพท์นั่นน่ะ โอเคอย่างนี้รับไม่ได้ งั้นก็ส่งนักฆ่าไปฉมังไปเลยก็แล้วกัน โอเคครับแต่ท่านต้องระวังด้วยนะครับว่า นักฆ่าของเรา น่าจะมีเพียงแค่คนเดียวนะครับ โอเคช่างมัน แค่ฆ่าคนนั้นให้ได้ ก็น่าจะพอละ โอเค ตอนนี้ทรงจะฆ่าไม่ใช่หมังไป โอ้ไม่นะ ตอนนี้มาส่ง ไอตัวนี้มาแล้ว ตึ๊ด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  ตึ๊ด แมว มูเฮฮ ตอนนี้แกไม่สามารถขยับไปไหนได้แล้ว เพราะฉันก็ต้องกำจัดแกด้วยการใช้ประแจ ปิ๊ง เอ๊ะหลบได้ปุ้ม แหวะ ปุ้มปุ้ม ตอบคลิก นี่ โถยเปิดโหมดเลสติ้งเทสหรือปุ่ม เออ ปิ้ง ดูล่างออกมาแล้วก็หลังจากนั้นก็ปิ้ง ปุ่มปิ้ง เอ๊ะตัวติดกล้อง หลังจากนั้นก็แค่ต้องปา เจียวปุ่ม เฮ้ยไม่โดน ก็แค่ต้องใช้มีดของฉัน เอาละ เดี๋ยวก่อนโอ้ย อ่ะตั้งกล่อง นี่ สวมใส่อาวุธแบบเซเลอร์มูน ใส่ไม่ได้ เอาอาวุธพัง อีไม่เป็นไรซ่อมใหม่ได้เอนจิเนียริ ตึ๊ดตึ๊ดโอเคมาใหม่ มีสั้น vs ไม้ประแจ การต่อสู้เริ่มได้ เออีเออีเออีเอเออีเออีเออีเอ เอาไม้งอจิ้ง เฮ้ยเดี๋ยวหน้ากากหลุด ตึ๊ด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  หน้ากากหลุดก็ไม่น่าจะทำอะไรได้แล้ว โอ้ไม่นะมันทำลายเอามันทำลายประแจแล้ว มันทำลายประแจแล้ว มามามาโป่ง มาแบบหล่อเท่ โถ่ฝากไว้ก่อนเถอะ ตื้อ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  ท่านครับ ตอนนี้เรามีปัญหาใหญ่แล้วนะครับ อ่ะ ก็คือนักฆ่าปริศนาของเราอาวุธถูกทำลายไปสองอย่าง ตอนนี้เหลือแค่หนึ่งอย่าง หน้ากากเขาก็พังไปแล้วครับ โอ้ my god เดี๋ยวนะ โอเค อย่างนี้ก็ต้อง ส่งคำเตือนไปเลย และหลังจากนั้นก็แค่ส่งบอกหุ่นยนต์ไป ยังไงพวกนั้นก็ไม่น่าจะต่อก็น่าจะไม่สามารถที่จะต่อกรกับพวกหุ่นยนต์นั่นได้หรอก เพราะหุ่นยนต์พวกนั้น มันเป็นหุ่นยนต์ที่เป็นหุ่นยนต์ automatic ที่สร้างมาและมีเซ็นเซอร์ไวกว่าตามนุษย์ ยิ่งกว่า เซนที่ของ engineer และมีเซ็นเซอร์ในการยิงเร็วกว่าปืน และสามารถยิงได้เร็วกว่าปืนกลของ Heavy และมีความอึดทนมากกว่าตอนที่ Uber Charge ท่านครับ มันไม่ขนาดนั้นหรอกนะครับ ไม่เป็นไร ก็แค่ใส่แร่ออสเตรเลียมเข้าไปในหุ่นทุกตัวมันก็จะจบแล้วมั้ง โอเคครับ เอาละ ส่งคำเตือนไปได้ แปะแปะแปะส่งคำเตือน ปุ้ม เดี๋ยวนะ มันมีเสียงคำเตือน ประชุมประชุม